สวัสดีครับ ถ้าคนไทยสังเกตคลิป ต่างๆของผู้ที่ห่วงใยประเทศไทยนะครับ ห่วงใยคนไทยห่วงใยประเทศไทยเนี่ย ก็จะมีคลิปเตือนนะฮะเตือนบอก ชี้แนะ ประเทศไทยควร ปรับตัวอย่างไรในภาวะที่โลกเนี่ยจัดระเบียบโลกกันใหม่ แล้วเข้าสู่ยุคที่มัน เป็น AI ที่ต่อไปโลกจะไม่เหมือนเดิม นะฮะโลกไม่เหมือนเดิมละ วิถีชีวิตไม่เหมือนเดิมการกินอยู่อะไรมันจะ แต่เขายังนึกไม่ออก รู้แต่ว่า คล้ายๆเหมือนฝนจะตก เราได้กลิ่นไอนะฮะของละอองมันเนี่ยมันมาก่อนถูกไหมมันจะลมเย็นๆแล้วก็มีความชื้นนิดๆนะครับ แล้วมองไปก็จะเห็นว่ามืดทะมึน มันกำลัง จะมาถึงนะมองเห็นเลยนะกลิ่นไอฝนมาก่อน เหมือนกันตอนนี้ประเทศไทยเนี่ย นะ พยายามจะมีคลิปต่างๆเตือนบอกกันนะ ชี้แนะกันนะฮะว่าการเปลี่ยนแปลงของโลกเนี่ยครั้งนี้ มี AI เนี่ย แม้แต่รัฐบาลก็ AI มันคุมรัฐบาลจะว่ายังไงอย่างนี้ พอจะนึกภาพออกไหม ในยุค AI นะ ทีนี้งานผมเนี่ย ผมเป็นนักอนาคตศาสตร์ไม่ใช่ผมมองเห็นนะไม่ใช่ผมมีญาณทัศนะ มองเห็นโลกอนาคตหรืออะไรไม่ใช่นะครับ นะ เป็นนักอนาคตศาสตร์นะฮะ เห็นอนาคตอันใกล้ ไม่เป็นอนาคตอันไกลนะ ทำคลิปเนี่ย มา10 ปีละ10 กว่าปีละ ออกแบบประเทศไทย10 กว่าปี โดยไม่มีรัฐบาลนะ ไม่มีรัฐบาลนะฮะ แล้วก็ประชาชนเนี่ยปกครองเอง เราใช้อำนาจอธิปไตย นะฮะแล้วก็ ประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำวินัยอันนี้ก็แปลกใหม่สำหรับคน นะ แล้วไม่มีทุนนิยมอย่างเงี้ย นะ มันเป็นอะไรที่ คนไทยอาจจะคิดไม่ถึงอะส่วนมากจะคิดไม่ถึงส่วนมากนะคิดไม่ถึง เราจะมักตามคนไทยจะตามโลก นะตอนนี้ภูมิใจอยู่ว่าเราเป็นชาติกำลังพัฒนากำลังไล่ล่าตามเขา นะ ก็เป็นความเข้าใจผิดหมดเลยเข้าใจผิดหมดเลยนะคือคนไทยเข้าใจผิดหมดเลยของโลก แต่คนไทยนี่รู้เรื่องโลกหมด รู้เรื่องหมดว่าโลกเป็นอะไรเป็นอะไรแล้วก็รู้ด้วยตัวเองเป็นอะไรแต่อะไรแต่ไม่รู้แบบ ไม่รู้ในระดับ ไอ้ ลงรากลงลึกอะไรไม่รู้ รู้ไวรู้ทันรู้เห็นรู้ว่าเราเป็นอะไรเป็นอย่างไรเงี้ยรู้ต่างชาติเป็นยังไงอะไรรู้ แต่ไม่รู้ตัวเราเนี่ยมันเป็นมัน รู้ได้แค่ รู้ได้แค่ คือไปถึงสืบสาวถึงคนไทยรู้คือรู้ได้ว่าโครงสร้างแห่งรัฐเนี่ยแหละ เราเพี้ยนทุกวันนี้ประเทศเพราะโครงสร้างแห่งรัฐ และโครงสร้างรัฐเนี่ยในงานผมนะ จัด ตัวจันไรของประเทศอยู่4ตัว1โครงสร้างรัฐเลยเหมือนกันตรงกันอันนี้ นะ โครงสร้างแห่งรัฐนะฮะ2วัฒนธรรมประเทศไทยวัฒนธรรมการเมืองนะวัฒนธรรมการใช้อำนาจวัฒนธรรมที่แบ่งชนชั้นชั้นอะไรกันเนี่ย ไกลๆแบ่งอยู่ภายในเงี้ยนะ เช่นเรื่องของผมเนี่ยเป็นเรื่องชาวบ้านเขาจะไม่สนใจ <laughs> แล้วก็ต้องคนเรียนนอกเรียนสูงเขาจึงจะฟังเขาจึงเชื่อ นะอันนี้เนี่ยนี่ก็เรียกว่า คืออันที่สอง ส่วนอันที่สามเนี่ย กลไกรัฐ กลไกรัฐนะ กลไกรัฐคือข้าราชการนะพวกกินเงินเดือนทั้งหลาย พวกนี้ ซื้อตำแหน่งได้หมด ประเทศจึงได้เพี้ยนถูกเจาะถูกใช้ พูดกันถ้าผมเป็นต่างชาตินะมองเข้าไปเนี่ยประเทศไทยนี่โอ้โหมันประเทศที่ดียอดเยี่ยมแต่ เราก็คิดว่าประเทศไทยจะปกป้องอย่างดีที่ไหนได้ <laughs> โอ้มันรั่วหมดเลย <laughs> มันรั่วหมดเลยเพราะไอ้กฎไกรัฐเนี่ยโอ้ยถ้างั้นสบายประเทศไทยหมูพูดง่ายหมูก็ประเทศไทยนี่หมูเลย นะแต่ประเทศมันประเทศสง่างามเหมือนเราเจอผู้หญิงสวยแหละ แต่เธอไม่ค่อยฉลาดนะแต่เธอสวยก็อยากจะ หรือเธอมีศักดิ์มีสีมีตำแหน่งดีอะว่างั้นในสังคมนะ เราจะไปทำทะเลอะทะล่าก็ไม่ได้ก็ต้องระวังระมัดระวังไปดีๆอยู่ดีๆสงบเสงี่ยมดีๆนะ เธอเป็นผู้ดีอย่างเงี้ย ลักษณะนี้เป็นผู้หญิงผู้ดีประเทศไทยผู้หญิงผู้ดีเพราะฉะนั้น อาจจะมาทะเลอะทะล่าทำอะไรก็มันก็ไม่ได้ถูกไหมก็ต้อง มันมีความดีแบบนี้ อันที่สี่นี่คือ <coughs> อันที่สี่โจรจะไหลที่สี่นะ ก็คือพวกนายทุนนะ <coughs> นะ ก็คือทุนนิยมนั่นเองพวกทุนคือทุนนิยมอ่ะ นี่สี่จันไรเนี่ยประเทศไทยอยู่ภายใต้พวกนี้หมด คน ไอ โครงสร้างแห่งรัฐคือรัฐธรรมนูญ เราผิดเราใช้รัฐธรรมนูญผิดประเภทสองเราสร้างรัฐธรรมนูญผิดอ่ะผิดประเภทผิดแบบสอง วัฒนธรรม การเมืองวัฒนธรรมคนไทยที่นับถือเงินเนี่ยเอาพูดง่ายๆคนไทยนับถือเงินให้แบ่งชนชั้นเงินด้วยเงิน นะ อันที่สามก็คือ กลไกของรัฐ กลไกและข้าราชการนั่นแหละมันรั่ว มันอันที่สี่ นายทุน นะ มันก็เรียบร้อยเลยครับเสียเนี่ยสี่จันไรเนี่ย สี่วงจรบาปประเทศไทยนะ ประเทศไทยจึงได้เสื่อม จึงมีเรื่องใต้พรมเยอะเต็มไปหมดเลย ดังนั้นพอได้แล้วจบแล้วอย่าได้รักษาประเทศไทยปัจจุบันไว้เลย มันในเมื่อโลกเปลี่ยน เราก็ควรจะปรับเปลี่ยน นะได้แล้วแต่ทีนี้ก็ปรับเปลี่ยน ผมออกแบบให้ไปเป็นนำโลกเลย ปัญหาอยู่ตรงนี้แหละนี่เรียกปัญหานะผมเรียกปัญหา เพราะคนไทยจะไม่นำโลก แต่ผมจะให้คนไทยนำโลกไอ้ตรงนี้แหละ มันเป็นปัญหาที่ผมต้องพูดไปทุกบ้านเนี่ยถึงต้องมาอยู่คลิปมีบ้านเยอะเนี่ย ทุกบ้านต่อไปนี้ต้องทำการเมืองโลกเนี่ยนี่คือปัญหา ต้องทำการเมืองโลก คุณอย่ามานั่งรอดูรัฐบาลเล่นกันเมืองเน่าๆคุณไม่ต้องไปดูแล้ว ไม่ต้องดูไม่ต้องเสพข่าวการเมืองด้วยซ้ำไป ไม่ต้องไปเสพไม่ต้องสนใจมันคุณรีบมาสนใจแล้วประชาชนจะทำการเมืองโลกอย่างไร แบบไหนอย่างไรนี่ต้องรีบมาดูงานของผมแล้วก็ไปทำการเมืองโลกตาม step ก็ต่อให้รีบทำโดดเพราะโลกเขาเปลี่ยนกันแล้วแล้วคุณมาซื่อบื้อเฉยเมยอยู่เงี้ยไม่ได้ คุณต้องรีบไปอยู่ข้างหน้าโลก นี่คือปัญหาของงานผม และเป็นปัญหาของคนไทย ที่มีกล้าไปอยู่นำหน้าโลก แต่ยินดีดีใจมากๆจะได้ตามโลก ตามทันเมื่อไหร่จะคุยไปทั้งโลกเลย คุยภูมิใจเหลือเกินได้ตามโลกทัน แต่พอไปให้นำโลกไม่ ไปไม่เป็น นี่แหละคือปัญหาคนไทย ดังนั้นผมต้องจัดคนไทยเป็น คนไทยตัวจริง คนไทยตัวปลอม คนไทยตัวปลอมก็คือคนไทยปัจจุบันพวกเราทั้งหลายนี่แหละไม่ใช่คนไทยตัวจริงนะคุณต้องทิ้งตัวเองหมดเลย ต้องตายกันทั้งหมดอะตายทั้งจิตวิญญาณอะที่เป็นคนไทยอะเป็นคนไทยตัวปลอมต้องตาย แล้วไปเกิดใหม่เป็นคนไทยตัวจริง ที่มีระดับโสดาบันธิปไตยนั่นคืองานผมอัปเดตคนไทยทั้งประเทศเป็นโสดาบันธิปไตยทั้งทุกบ้านต้องอัปเดตลูกบ้านหมดเป็นโสดาบันธิปไตย แล้วทำบ้านให้เป็นสภาชั้นสูงเพื่อทำการเมืองโลก คุณไม่ต้องไปสนใจ การเมืองประเทศไทยหรอก คุณปล่อยมันไปประชาชนไม่ต้องไปสนใจนะประชาชนเนี่ย ตามรัฐธรรมนูญท่านมีหน้าที่แค่ไปเลือกเก้าอี้ให้ลูกน้องโจรที่สุดนั่งนั่นคือหน้าที่ของประชาชนนะเป็นหน้าที่อันยิ่งใหญ่มาก <laughs> เอาอำนาจสูงสุด ของดีที่สุดไปเลือกเก้าอี้ให้ลูกน้องโจรที่สุดนั่ง โอ้นะนั่นคือหน้าที่ที่คนไทยทำทุกวัน ตามรัฐธรรมนูญ ทุกคนทำไปแล้วนะจบไปแล้วก็นั่งดูเขาเล่นการเมืองน้ำเน่ากันแค่นั้นเองไม่มีอะไรเลย แต่ผม ให้ท่านทำหน้าที่ใหม่เป็นประมุขนะฝ่ายปกครองไปบริหารตำบลจังหวัดประเทศนโยบายต่างประเทศด้วยตัวของประชาชนเอง ไม่ต้องไปใช้พวกสสพรรคการเมืองแล้วดังนั้นงานผมคือการจบยุคการเลือกตั้งและไม่มีรัฐบาล งานผมเป็นงานแก้อาการของโลกยุคไฮเทค ผมไม่ทำให้พวกไฮเทคเนี่ย มันมีฤทธิ์มีเดชอยู่แค่1 ใน 4หรืออย่าง มากก็ ไม่เกินครึ่งอ่ะคือกับพูดง่ายครึ่งหนึ่ง แต่ถ้างานผมไม่เกิด มันก็จะเป็น AI ของโลกหมด การเลือกตั้งก็ยังอยู่รัฐบาลก็ยังมีประชาชนก็ยังแย่เหมือนเดิมเป็นถูกว่าไล่ล่าอย่างเงี้ย เอาดูอย่างยูเครนเนี้ยประชาชนก็ อยู่ดีๆก็เนี่ยเข้าใจใช่ไหมประชาชนเขาเป็นยังไงนะ เนี่ยมัน <coughs> หรือประเทศแย่ๆก็มี เพราะนั้น ต่อไปนี้ไม่ต้องมีรัฐบาลเพราะรัฐบาลมันเล่นเกมการเมืองแล้วคนซวยคือประชาชนแค่ประโยคนี้ก็น่าจะเข้าใจแจ่มแจ้งนะว่า ต่อไปนี้จะ โลกจะต้องมีมาตรฐาน